ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน มาดูข่าวประชาสัมพันธ์นะครับจาก ชัยพฤกษ์เกษตร Rise to ก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าในช่วงของเดือนกันยายนเนี่ย เราจะมีการจัดงานขายในลักษณะของ วัน Shopping Day ในวันที่ 19 และ 20 กันยายนที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตร Rise to ก็ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ 7 โมงเช้าไปถึง 5 โมงเย็น ผมนำเรียนอย่างนี้ว่าก็จะเป็นการจัดในลักษณะที่ท่านมาดูเลือกปัจจัยการผลิตมีบริษัทเข้ามาร่วม มากมายครับอันนั้นคือส่วนที่ 1 มีรายการลดแลกแจกแถมจากบริษัทส่วนที่ 2 มีรางวัลพิเศษจากร้านชัยพฤกษ์ในส่วนที่ 3 ส่วนของผมเองนั้นก็ได้รับการเสนอมาจากพี่นักกรผู้ปลูกมังคุดนะครับว่าอยากจะให้มีการจัดประชุมเสวนาในเรื่องของมังคุดดังนั้นเราก็รับปากไว้แล้วแล้วก็ถือโอกาสตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นวันที่ 19 วันแรกของงาน Shopping Day ของชัยพฤกษ์ Drive to ก็ณบริเวณ เต็นท์ที่เราใช้รับประทานอาหารร่วมกันท่านที่ต้องการทำมังคุดให้มีรายได้ เรามีเทคนิคมากมายที่จะสรุปให้ท่าน ได้ เกิดความรู้ความเข้าใจนะครับชาวมังคุดก็เป็นวันที่ 19 กันยายนเพราะนั้นก็เรียนแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับล่วงหน้าส่วนรายละเอียดถ้ามีผลิตภัณฑ์ในแต่ละส่วนของบริษัทใดๆก็จะนำมาประชาสัมพันธ์กันต่อไปและที่แน่ๆครับท่านที่มาร่วมงานนะครับอาหารเครื่องดื่มมีอิ่มอร่อยทั้งวันและหลากหลายด้วยเมนูพิเศษครับ ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้แท้100%จากประเทศเยอรมนี ธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดี ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟต100%ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน 3 สูตร 20 10 10 ฟื้นต้นทำใบใหม่ 12 11 18 สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก 15 5 20 สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า 22 ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอ สารป้องกันและกำจัดเชื้อรา ออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอ ระยะปลอดฝนสั้น ดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว ยับยั้งการระบาดของโรคใบติด ใบไหม้ แอนเทรคโนส และราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุเรียนปลอดโรค ชาวสวนถูกใจ ใช้ไพราคอ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ไซฟามิน BK ไซฟามิน BK อะมิโนเข้มข้น 98% ทั้งหมด 19 ชนิด ขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง 50 ซีซีเท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน BK สินค้าคุณภาพจากไซโฟ บริษัทเอราวันเคมีเกษตร
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านสำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของ การใช้ปุ๋ยโดยเฉพาะในส่วนของพืชเศรษฐกิจหลักก็คือในส่วนของทุเรียน ประเด็นคำว่าการใช้ปุ๋ยนั้นในสาระวันนี้เราคงจะดำเนินเรื่องหรือนำเสนอเฉพาะประเด็นปุ๋ยที่ให้ทางดินหรือทางระบบราก คือก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจครับว่าคำว่าปุ๋ยก็คือธาตุอาหารซึ่งก็จะประกอบไปด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารหลักก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมส่วนกรณีธาตุอาหารรองก็จะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็กำมะถันหรือซัลเฟอร์ คือประเด็นตรงนี้มักจะเป็นทั้งกระแสในโลกปัจจุบันในเรื่องของการเลือกใช้ปุ๋ยเราจะใช้ปุ๋ย อินทรีย์เคมีเราจะใช้ปุ๋ยเคมีหรือเราจะใช้ในส่วนของ สารปรับปรุงดินอะไรก็ตามครับ ผมคงไม่ได้ไปลงลึกในประเด็นเรื่องของคุณสมบัติแต่เราจะนำเสนอในประเด็นเรื่องของเทคนิคการใช้ คือประเด็นนั้นก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจนะครับว่า ปริมาณธาตุอาหารที่อยู่ในดินของเราเรามีเท่าไหร่เรารู้แล้วหรือยัง เราก็ยังไม่ทราบหรือยังไม่รู้เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนเนี่ยนำตัวอย่างดินของเราไปตรวจ คืออาจจะต้องเป็นการตรวจในปริมาณธาตุอาหารเลยนะครับมีไนโตรเจนเท่าไหร่ฟอสฟอรัสเท่าไหร่โพแทสเซียมเท่าไหร่มีแคลเซียมมีแมกนีเซียมมีธาตุอื่นหรือไม่อันนั้นคือประเด็นหนึ่งถ้าเราทำได้ เพราะอะไรเพราะเราจะรู้ครับว่าในดินของเรานั้นมีตัวไหนมากเราก็จะใส่ตัวนั้นน้อยในดินที่เรามีน้อยเราก็จะเติมลงไปมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าในศัพท์ภาษาเขาเรียกว่าปุ๋ยสั่งตัดคือ ตัดเอาในส่วนที่มีมากให้ลดลงและเติมในส่วนที่ขาดเพราะฉะนั้นเราก็จะไปเลือกสูตรปุ๋ยในปัจจุบันได้ นั่นคือในส่วนของหลักการที่เราต้องเข้าใจว่า ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยเราต้องดูในประเด็นตรงนี้ ส่วนต่อมาในลักษณะของความต้องการของพืชในแต่ละระยะครับ กรณีของ กระแสอย่างเช่นเราเลือกปุ๋ยอินทรีย์เคมีตลอด เราเลือกปุ๋ยเคมีเราเลือกปุ๋ยอินทรีย์เคมีสลับ ซึ่งในแต่ละหลากหลายยกตัวอย่างเช่นสูตรของแต่ละปุ๋ย เราก็ต้องเข้าใจต่อไปอีกนะครับว่าคำว่าอินทรีย์เคมีนั้นเป็นกรณีของการใช้ธาตุอาหารหลักธาตุอาหาร ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมในปริมาณที่ต่ำต่ำคือรวมกันแล้วเนี่ยไม่เกิน20โดยประมาณ แต่ก็จะต้องมีปริมาณอินทรีย์วัตถุที่ไม่ต่ำกว่า10เช่นเดียวกันอันนั้นก็คือ เราก็จะเห็นครับว่าเหมือนกับเติมธาตุอาหารลงไปเติมอินทรีย์วัตถุลงไปในกลุ่มของปุ๋ยอินทรีย์เคมี ซึ่งเราจะใช้ในระยะไหนส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ในระยะที่พืชหรือทุเรียนเนี่ยยังต้องการใช้พลังงานเหล่านี้น้อยเช่นเราตั้งแต่หลังการเก็บเกี่ยวนะครับจนกระทั่งการทำใบไปใบที่1ใบที่2ตรงนี้เขายังไม่มีผลผลิต เพราะฉะนั้น ในความหมายที่ผมกำลังอธิบายคือปริมาณธาตุอาหารที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเพียงพอ ต่อการเจริญเติบโตโดยอาศัยระยะเวลาค่อยๆไปตามกระบวนการทางธรรมชาติอันนี้ก็คือกรณีอินทรีย์เคมี แต่ถ้าเรามาดูในส่วนของปุ๋ย เคมี ในปุ๋ยเคมีก็จะมีหลายรูปแบบนะครับจะเป็นคำว่าปุ๋ยเบาคำว่าเบาหมายความว่าการนำเอาธาตุอาหารแต่ละตัวแต่ละตัว ยกตัวอย่างเช่นปุ๋ยของบริษัทออร์แกนิกคือคนเขียวก็จะมีเม็ดสีขาวเม็ดสีเขียวเม็ดสีแดงแล้วก็เม็ดสีดำกรณีเหล่านี้อธิบายได้ครับว่านั่นคือไนโตรเจน ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วก็ในส่วนของตัวสารผสมก็คืออินทรีย์วัตถุ อย่างเช่นสูตร 10 10 30 18 4 5 20 4 4 หรือจะเป็นสูตรเสมอ 15 15 15 17 17 17 15 5 20 15 5 35 เร่งดอกก็เป็น 8 24 24 ประเด็นตรงนี้ให้เข้าใจว่า ปริมาณธาตุอาหารที่ลงไปในสูตรนั้น เป็นปริมาณธาตุอาหารที่ใช้กับการเจริญเติบโตในแต่ละระยะ เช่นกรณีของการที่เราจะชักนำให้ทุเรียนหลังจากการเก็บเกี่ยวเขาใช้ธาตุอาหารต่ำเราก็จะใช้สูตรในปริมาณที่ต่ำเช่น ไนโตรเจนสูง แต่ ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมต่ำอย่างเช่น 10 3 3 หรือ 20 4 4 ในระยะนั้นเนี่ยเขาต้องการไนโตรเจนสูง ด้วยเหตุผลสำคัญครับคือการประหยัดต้นทุนเพราะฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมจะมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูง ดังนั้น ในกรณีอีกกรณีหนึ่งถ้าเราจะเลือกของ อินทรีย์เคมีเราก็เลือกในสูตรลักษณะใกล้เคียงนี้คือเป็นสัดส่วนนะครับระหว่างไนโตรเจนสูงฟอสฟอรัสต่ำหรือโพแทสเซียมต่ำขั้นพอในส่วนของเมื่อทุเรียนของเราหรือไม้ผลของเราแตกใบอ่อนแล้ว ความจำเป็นในการใช้ก็ต้องเริ่มเพิ่มขึ้น คำว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็คือจากกรณีเราเลือกสูตร ที่เป็นตัวหน้าต่ำตัวหน้าสูงตัวกลางต่ำตัวท้ายต่ำเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นสูตรเสมอ นะครับคือมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมที่มีปริมาณ เสมอกันจะเป็นสูตร 15 15 15 16 16 16 หรือ 17 17 ก็แล้วแต่ซึ่งในตัวองค์ประกอบของปุ๋ยอาจจะมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมอยู่อันนั้นก็เป็นตัวรองที่เข้ามาเสริมการทำงานของตัวปุ๋ยหลัก เพราะฉะนั้นในกรณีที่เรามีการให้ดังกล่าวเนี่ยเราก็จะใช้เฉพาะในช่วงของการ ขยายขนาดของใบ เพิ่มความหนาความใหญ่ความกว้างความสมบูรณ์ ก็จะเป็นกรณีนี้ หลังจากนั้น เมื่อใบเขาได้ผ่านระยะเวลาการเจริญเติบโตไประยะหนึ่ง เราก็จะมาปรับสูตรครับ ปรับสูตรคือ ตามลักษณะความต้องการของพืช หรือ เราต้องเข้าใจนะครับว่าหรือความต้องการของเราชาวสวน คือประเด็นตรงนี้เนี่ย อาจจะเป็นความคิดขัดแย้งกับในหลายๆท่านบรรดากูรูผู้รู้ต่างๆแต่ผมนำเรียนตามพฤติกรรมการเจริญเติบโต คือตามพฤติกรรมการเจริญเติบโตเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่ครับในช่วงจังหวะที่พืชเขาก็จะดึงไปใช้เขาเองตามสภาพอะไรตามสภาพของอากาศความต้องการของใบกับสภาวะสิ่งแวดล้อมที่เป็นตัวสนับสนุนตอบกันในภาษาง่ายๆอย่างเช่นกรณีใช้ปุ๋ยสูตรเสมอทุเรียนออกดอกได้ไหมได้ครับ เราใช้15 5 20ตามที่บรรดาครูบาอาจารย์แนะนำได้ไหมได้ครับ หรือเราจะใช้ในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์เคมีตลอดได้ไหมได้ครับก็คือเราได้ใส่ แต่ประเด็นตรงนั้นน่ะมันเป็นความคิดเป็นความเชื่อของเรา แต่ถ้าเราลองไปถามต้นไม้ดูว่า เขาต้องการอะไรเขาก็บอกว่า ก็มีอะไรอยู่ในดินเนี่ยเขาจะใช้ตัวไหนเขาก็เก็บขึ้นไปใช้ขอให้มีก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็คือในภาษาที่อธิบายง่ายๆแต่ในมุมกลับครับ ในมุมกลับนั้นเราต้องเข้าใจว่าทุกวันนี้เราทำสวนผลไม้เนี่ยเราต้องวางแผนการผลิตและก็การตลาดควบคู่กันไปเหมือนกับปีการผลิตนี้ผมก็พยายามที่จะย้ำนะครับว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรมีสภาพต้นที่สมบูรณ์เราก็ควรจะเลือกเอาในเดือนมีนาเมษาเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิต เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะทำให้เกิดการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นั่นหมายความว่าเดือนพฤศจิกาหรือธันวาเราต้องออกดอก เมื่อเป็นเช่นนี้สิ่งที่เราก็จะต้องเตรียมความพร้อมให้กับต้นอย่างเช่นทุเรียน ดังนั้น ถ้าในกรณีถึงช่วงใบสุดท้ายคือเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกายน เกิดสภาวะการแตกใบอ่อนเมื่อเกิดการแตกใบอ่อนสิ่งที่เขาต้องการก็คือธาตุอาหาร ไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมอันนี้คือพืชต้องการ ดังนั้นในส่วนของการจัดการเนี่ยเราก็อาจจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้ หรือท่านจะใส่อินทรีย์เคมีถ้าแต่แล้วแต่ท่านเลือกก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะนำพาทุเรียนของเราไปสู่เป้าหมายคือ เป็นใบแก่ที่พร้อมต่อการออกดอกในเดือนพฤศจิกายน นั่นหมายความว่าเราจะต้องลดระยะเวลาของใบออกมาจาก3เดือน ถ้า3เดือนก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาเขาถึงจะไปออกดอกรุ่นใหญ่รุ่นธรรมชาติเก็บเกี่ยวในเดือนพฤษภาคม เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการถอยแผนการผลิตเพื่อนำผลผลิตเข้าสู่ตลาดในเดือนเมษานั่นหมายความว่าเราก็จะลดระยะเวลาของใบตุลาพฤศจิกาให้เขาพร้อมให้เป็นใบแก่ ดังนั้นในประเด็นตรงนี้จึงเป็นด้านของเทคนิคคือความต้องการของชาวสวนละในความต้องการของชาวสวนก็คือต้องการให้ใบแก่เร็วยอดอั้นเร็ว มีความสมบูรณ์พร้อม แล้วเราจะทำอย่างไรในกรณีการพิจารณาเราก็จะเลือกเอาในส่วนของ สูตรปุ๋ยที่มีในลักษณะไนโตรเจนต่ำ ฟอสฟอรัสสูงโพแทสเซียมสูง เพราะเราก็พอที่จะเข้าใจนะครับว่าไนโตรเจนที่สูงจะทำให้พืชสร้างฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้แตกใบอ่อนเราก็ลดปริมาณลงแต่ต้องให้ ในส่วนของกรณีที่2ฟอสฟอรัสคือปุ๋ยตัวกลางมีหน้าที่ในการเก็บเปลี่ยนพลังงานสร้างพลังงานแล้วก็ ทำให้เนื้อเยื่อส่วนยอดแก่คือเอากันง่ายๆในภาษาเราก็คือยอดแก่ เมื่อใบแก่ยอดแก่ยอดอั้น กับใบแก่ในคนละอย่างนะครับยอดเขาจะอั้นเร็วเพราะฉะนั้นใบก็จะไม่ต่อยอดใบจะไม่มีปริมาณมากเราก็ เลือกเอาในส่วนของฟอสฟอรัสในปริมาณที่สูง เขามีบทบาทสำคัญในการสร้างรากหรือเรียกรากแต่ตอนนั้นเนี่ย รากเขาสร้างมาจนเต็มที่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องไปเน้นในเรื่องของรากแต่สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องเลือกคือการสร้างพลังงานการสร้างโปรตีนการทำให้เนื้อเยื่อส่วนยอดแก่เราก็เลือกเอาในส่วนของสูตรเช่น8 24 24 เหตุผลมีอยู่ตรงนี้คือสำหรับตัวกลาง ส่วนในด้านของโพแทสเซียม ทำไมเราต้องเลือกโพแทสเซียมที่สูง ก็เพราะว่าเรามีระยะเวลาแค่2เดือนที่จะทำให้ใบพร้อมโพแทสเซียมเป็นส่วนในการเคลื่อนย้ายแป้งน้ำตาลไปในจุดเจริญมีส่วนในกระบวนการสร้างแป้งมีกระบวนการในการเร่งให้ใบแก่มีผลต่อการ สะสมพลังงาน เราก็จะเลือกสูตรนี้ ดังนั้นจึงเป็นคำตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลและผู้ปลูกทุเรียนก็ได้ว่าคือถ้าท่านไม่ต้องการที่จะไปเร่งระบบหรือทำให้เกิดการวางแผนการผลิตและการตลาด เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปใส่ปุ๋ยสูตรนี้ แต่ถ้าเรากำหนดแผนการผลิตและแผนการตลาด เราจำเป็นที่จะต้องให้ปุ๋ยสูตรนี้เพื่อไปควบคุม โดยเฉพาะในส่วนของตัวปุ๋ยสูตรนี้อาจจะมีองค์ประกอบของธาตุอาหารรองแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันรวมถึงจุลธาตุเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมประมาณนี้ ดังนั้น เราก็จะเข้าใจครับว่าธาตุอาหารรองไป เสริมการทำงานของธาตุอาหารหลัก จุลธาตุก็จะไปเสริมการทำงานทั้งระบบ เพราะฉะนั้นในกรณีคำถามที่เราเลือกว่าเราจะใช้ปุ๋ยสูตรไหนใน ระยะการส่งเสริมการออกดอก เราใส่ปุ๋ยสูตรไหนทุเรียนก็ออกดอกได้ครับ เพียงแต่ว่าออกในเวลาช้าหรือเร็ว ออกในปริมาณที่มากหรือน้อย โดยเฉพาะในช่วงที่มีภาวะอากาศมีความวิกฤต เขาก็จะเปลี่ยนแปลง ในลักษณะที่มีทั้งบวกและลบ คืออาจจะได้ผลดีและอาจจะไม่ได้ผล ซึ่งหลังจากที่เราได้มีการใส่ปุ๋ยในสูตรส่งเสริมสะสมความสมบูรณ์หรือสูตรเร่งดอกในภาษาเราเนี่ย ก็จะตรงกับสภาวะอากาศที่ไม่เอื้อต่อการแตกใบอ่อน จะเป็นเดือน ธันวา มกราหรือกุมภา เพราะกุมภาเริ่มมีความชื้น ระยะเวลาของการที่เขาทำงานตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงของระยะดอก ในส่วนของสิ่งที่เราต้องเข้าใจต่อก็คือว่า แล้วในลักษณะของวิธีการให้ล่ะ พิทยากรครับ เราต้องเข้าใจครับว่ากรณีของการใส่ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ เราใส่เพื่อที่จะเสริมความสมบูรณ์ เราใส่ได้ตลอดจะใส่น้อยบ่อยครั้งหรือจะใส่มาก แล้วก็เว้นห่าง ซึ่งกรณีในสภาวะตรงนี้เนี่ยถ้าใส่มากเว้นห่าง ก็จะต้องไปดูองค์ประกอบของปริมาณน้ำฝน ความเสี่ยงต่อการสูญเสียหรือการเสียหาย อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมจะไม่นำเรียนแต่ให้อยากอธิบายว่าการเติมไปเรื่อยๆ การเติมน้อยๆบ่อยครั้งจะทำให้ต้นทุนเราประหยัด และปุ๋ยเหล่านั้นก็จะมีประสิทธิภาพ เพราะระยะเวลาการแตกตัวการย่อยสลาย การไปเป็นประโยชน์กับพืชถึงใบเนี่ย มันก็ใช้ระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 15 วันขึ้นไปถึง 20 วัน ถึงจะได้ประโยชน์เต็มที่ แต่ ก็มีเงื่อนไขอีกครับว่า แล้วถ้าในกรณีที่เราจะดำเนินการใส่ปุ๋ยสูตรสะสมความสมบูรณ์หรือเร่งส่งเสริมการออกดอก จริงๆเนี่ยให้เข้าใจอย่างนี้ ในลักษณะของการที่ไม้ผลหรือทุเรียนจะออกดอกได้ มันมีองค์ประกอบสำคัญคือระดับฮอร์โมนครับ ฮอร์โมนก็คือฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ต้องลดลง นี่คือหลักสำคัญตัวที่หนึ่ง ในลักษณะของฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ที่ลดลง ถ้าเราลดปริมาณไนโตรเจน และปริมาณฝนน้อยเขาก็ลดลง หรือในอีกหลักการหนึ่ง หลักการทฤษฎี Sink and Source ก็คือทำให้เป็นใบแก่ เราใช้ไนโตรเจนต่ำ ใบเขาไม่ต่อยอดหรือใบไม่ต่อเนื่อง ก็จะทำให้ใบเหล่านี้มีโอกาสแก่เร็วหรือสะสมความสมบูรณ์เร็ว อันนี้เป็นทฤษฎี Sink and Source ก็ของศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีคือใบแก่เนี่ยจะออกดอกได้ หรือในส่วนที่ 3 ครับ เป็นการควบคุมในระดับ ของ ศัพท์ภาษาที่เรานิยมใช้กันในบรรดากูรูผู้รู้ครูบาอาจารย์ก็จะบอก CN ratio N ก็คือไนโตรเจน ถ้าไนโตรเจนต่ำลงต่ำลงต่ำลง แล้วมีแป้งน้ำตาลเยอะก็คือพวกคาร์โบไฮเดรตเขาก็จะออกดอกได้ ดังนั้นเหตุผลตรงนี้ทั้งในด้านของวิชาการจึงพอที่จะประมาณได้ว่า การเลือกเอาไนโตรเจนต่ำเป็นส่วนที่จะทำให้ ความพร้อมของใบ และการออกดอกจะเร็วกว่าหรือดีกว่า ดังนั้นในประเด็นตรงนี้ผมจึงย้ำครับว่า กรณีการเลือกพิจารณาสูตรปุ๋ยตามลักษณะของความ ต้องการของพืชกับความต้องการของเราที่ผสมผสานกันในด้านแผนการผลิตการตลาด เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเลือกสูตรปุ๋ย แต่ถ้าเราไม่ได้วางแผนอะไรตรงนี้ ท่านก็สามารถที่จะ ใส่สูตรไหนก็ได้ตามที่ท่าน เรียนรู้มาท่านมีความเข้าใจ เพราะปุ๋ยก็คือธาตุอาหาร การที่พืชเขาจะใช้เขาก็เลือกไปใช้เองตามความต้องการของเขา ประเด็นต่อมาครับ เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นกระแสในลักษณะของกรณีต้นทุน คือปุ๋ยซัลเฟต มีคุณสมบัติในการแตกตัวเร็วละลายไวไปเป็นประโยชน์กับพืชได้เร็ว พืชจะมีความสมบูรณ์ดี อันนั้นก็เลยกลายเป็นกระแสว่าเราชาวสวนทุเรียนต้องใส่ปุ๋ยซัลเฟต ในขณะเดียวกัน ก็หันมากลับโจมตีหรือให้ข้อคิดในลักษณะว่า ปุ๋ยคลอไรด์มีคุณสมบัติที่ทำให้ดินเป็นกรดไป เพิ่มค่าประจุไฟฟ้าทำให้เกิดการไม่เคลื่อนย้ายเมื่อมีความเป็นกรดหรือมีการตกค้างก็จะกลายเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดการระบาดของโรคพืช นั่นก็เป็นประเด็นขึ้นมา ซึ่งตรงนี้แต่ถ้าเรามามีมุมมองครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยผมอธิบายอย่างนี้ว่าในทางวิชาการ ถ้าเรามีการใช้ปุ๋ยคลอไรด์ในช่วงฤดูฝน น้ำฝนหรือน้ำจะเป็นตัวละลายในส่วนของเกลือหรือความเค็มหรือคลอไรด์ให้ไหลออกไปกับน้ำ ก็ยังคงเหลือในปริมาณธาตุอาหาร เราก็สามารถที่จะใช้ได้ และถ้าหากว่าท่านยังมีข้อสงสัยในเรื่องราวเหล่านี้ตรงจุดไหนนะครับ ก็โทรศัพท์สอบถามกันได้ครับ เราก็ยินดีนะครับที่เบอร์ 026569529 สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ